สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพามาดูวัตถุมงคล เหรียญหลวงปู่ฝั้นนะครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปเหมือน ของพระอาจารย์ฝั้น อาจาโรนะครับ และก็จะมีนะครับการพิมพ์อักษรเป็นตัวเลขนะครับ ด้านหลัง บานะครับ แถวบาของ หลวงปู่นั่นเองนะครับก็คือเลข4เลข6เลข7นะครับ4 6 7และก็มาทางด้านหน้านะครับใต้คางนะครับจะพิมพ์คำว่า วอแหวนนะครับเป็นวอแหวนดาวกระจายนะครับท่านผู้ชม ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลัง ก็จะเป็นบาทนะครับ ก็คือชุดเดินธุดงค์นั่นเองนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับจะพิมพ์คำว่านะครับวัดป่าหนองนกกด จุดสังเกตอย่างอื่นนะครับจุดตำหนิอย่างอื่นไม่เจอนะครับด้านหลังเนาะ ก็ที่เหลือก็เป็นตัวหนังสือตัวพิมพ์อักขระต่างๆนะครับ เดี๋ยวเจอจุดพิเศษอะไรไหมนะครับ ก็จะเจอตัวบนนี้ครับ ก็จะเป็น ก็ไม่ใช่ นะครับ มาดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ มีจุดสังเกตอะไรอีกไหมนะครับด้านหน้าของหลวงปู่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญใหม่นะครับเหรียญใหม่ พระอาจารย์ฝั้นนะครับอาจาโลก็ไม่มีปกติอะไรนะครับ อ๋อนี่ไงครับเจอแล้วนะครับตรงห่วงนะครับ ตรงร่องของห่วงจะพิมพ์เลข9นะครับตรงนี้เหรียญนี้จะเป็นห่วงตันนะครับห่วงตันนะครับ จะพิมพ์เลข9เอาไว้นะครับท่านผู้ชม เป็นเลข9ไทย ส่วนจุดอื่นนะครับจุดอื่น ก็นอกเหนือจากวอแหวนดาวกระจายแล้วก็จะมีแค่เลข4เลข6เลข7นะครับแค่นี้นะครับ ส่วนที่อื่นก็เป็น จุดไข่ปลาก็ธรรมดานะครับ ก็จะมีตรงพิเศษนิดนึงนะครับตรงจุดไข่ปลานะครับตรง ด้านนี้เองนะครับต่ำจากบ่าลงมานะครับ ต่ำจาก พระสังฆาของท่านเองนะครับ ดังนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นพิเศษ อันนี้นะครับเป็นพระใหม่นะครับ ใครมีข้อมูลอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ เป็นเหรียญของพระอาจารย์ฝั้น อาจาโรนะครับ อันนี้จัดสร้างโดยวัดป่าหนองนกกดนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับก็เป็นตัว O หรือว่าเลข0อะไรต่างๆนานานี่นะครับ จะเป็นตัว O มากกว่าเนาะนะครับ และก็ชุดบิณฑบาตนะครับก็มี กดนะครับมีบาตรแล้วก็มีกาน้ำนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับด้านข้าง อันนี้คือด้านข้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยขอบคุณที่กดติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณสวัสดีครับ